โอเค สวัสดีครับ ทีจาก Factonation นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ เจ็ด ของ Complete PLC นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูเนื้อหาเรื่องเกี่ยวกับตัวนับเวลาหรือว่า Timer กันนะครับ ในตอนที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว Special Address ที่เกี่ยวข้องกับการติดทุกช่วงเวลามาแล้วใช่ไหมครับ อย่างตัว เอ็ม แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เนี่ยเป็นคอยที่จะติดทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าโอเค ถ้าเรารู้เรื่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาตัว เอ็ม แปด หก ศูนย์ เนี่ยมาใช้งานร่วมกับ Counter เพื่อมาสร้างมันเหมือน Timer ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ อันนี้คือการเอาความรู้เก่านะครับ มาสร้าง Timer ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้คำสั่งที่เกี่ยวข้องกับ Timer ในตัว PLC เลยนะครับ อันนี้อยากให้ลองดูนิดนึงนะครับ จะได้รู้ที่มาที่ไปว่ามีข้อจำกัดอะไรนะครับอ่าเราลองเขียนดูนะครับ ถ้าอยากจะสร้าง Timer ตัวเองเนี่ย เราก็ต้องมาทำการสร้างคอยสักตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เอาไว้ทำการเริ่มกระตุ้นเมื่ออยากจะทำการเริ่มนับเวลานะครับ แล้วก็จะมีตัวคอยพิเศษ เอ็ม แปด หก ศูนย์ ที่ติดทุกหนึ่งวินาที แล้วก็ใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัว counter นะครับ อย่างนี้ผมลองใช้เป็น counter ตัวที่ สิบ นะครับ แล้วสมมติเราต้องการการทำงานทุก ห้า วินาทีนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวค่า เค ห้า ใช่ไหมครับ การทำแบบนี้ก็หมายถึงว่าพอ เอ็ม แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ติด ห้า ครั้งตัวคอย ซี วี สิบ เนี่ยก็ทำงาน แล้วเราก็เอาตัวคอยที่ สิบ เนี่ยไปทำการออก output อะไรบางอย่างแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อทำให้มันครบ loop ก็จะมีคอยอีกตัวหนึ่งที่ทำการ reset ตัว counter อันนี้นะครับ การทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยถ้าเราลอง simulate ดูนะครับ แล้วเราทำให้ตัว เอ็ม แปดสิบ ติดนะครับตึ๊บตรงนี้ก็ ซี วี ก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ จนครบ ห้า ครั้งตัว เอ็น แปดสิบเอ็ด ก็ทำงานนะครับ แล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปทำการ reset ตัวคอยตัวนี้นะครับ แล้วก็เริ่มนับใหม่นั่นเองนะครับ แต่การทำแบบนี้เนี่ยสังเกตได้ไหมครับว่ามันมีข้อเสียก็คือหนึ่งเนี่ยคือต้องเขียนโค้ดหลายบรรทัดนะครับ แล้วก็สองเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวเลขเวลาเนี่ยเป็นจุดทศนิยมได้นะครับ มันก็จะไม่สะดวกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคำสั่งที่ชื่อว่า timer นะครับ มาดูทางซ้ายตรงนี้นะครับ จะเห็นตัวที่ใช้บ่อยสุดก็คือตัว ton นะครับ timer on นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เรามาลองกำหนดโจทย์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเขียนโค้ดง่ายๆนะครับ ให้ทุกครั้งที่พอทำการกดปุ่มหรือว่ากดคอยอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ให้ตัว output เนี่ยติดค้างเป็นเวลา สี่จุดห้า วินาทีนะครับ อ่ามันทำยังไงนะครับ มาลองดูนะครับ อ่าเราลองสร้างตัวคอยสักอันหนึ่งขึ้นมานะครับ เอ็ม แปดสิบสาม แล้วกัน แล้วก็เขียนคำสั่ง ton นะครับ พอเขียน ton เสร็จเนี่ย เราต้องใส่ตัว parameter อีก สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยคือค่า timer value นะครับ คล้ายๆคอนเซ็ปต์กับตัว counter value เลยนะครับ ก็คือเราต้องการจะเก็บค่าที่ timer เนี่ยมันเริ่มนับเอาไว้ที่ตำแหน่ง address ไหนนะครับ ซึ่งค่า ที วี เนี่ยก็จะเป็นค่าตัวเลขนะครับ ตรงนี้เราก็ลองใช้เป็น ที วี ศูนย์ แล้วก็ set value เนี่ยก็คือเวลาที่เราต้องการจะกำหนดไว้นั่นเองนะครับ อย่างถ้าเราต้องการตัว สี่จุดห้า วินาทีนะครับ มาลองดูตารางนี้นะครับ ตัว timer ตำแหน่งที่ ศูนย์ จนถึงตำแหน่งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อย millisecond นะครับ แปลว่าตอนที่เราเขียนตัว set value ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการตัว สี่จุดห้า วินาที เราต้องใส่ เค สี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือหมายถึง สี่ สี่พันห้าร้อย millisecond ก็เลยกลายเป็น สี่จุดห้า second สี่จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับ เนื่องจากเราอยากให้ตัว output เนี่ยมันติดทันทีเมื่อตัว เอ็ม แปดสิบสาม ติดนะครับ เราก็ต้องขนานโค้ดลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนครับ set วาย ศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็น เค หนึ่ง นะครับอ่ะแต่ตรงนี้นะครับระวังนิดนึงนะครับเวลาเราเขียนตัว output เนี่ย ถ้าเราทำการเขียน output ที่บรรทัดอื่นไปแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยลองไปหาแล้วลบมันทิ้งไปก่อนนะครับ เราสามารถกด shortcut Ctrl F นะครับ แล้วก็ใส่ค่า วาย ศูนย์ เพื่อหาดูได้นะครับว่าในโค้ดที่เราเขียนไปแล้วเนี่ยเรามีการระบุ วาย ศูนย์ เอาไว้ที่ตำแหน่งไหนบ้าง เราสามารถ double click ได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรม Samsoar เนี่ยมันก็จะกระโดดไปให้เราดูนะครับไอ้ตรงนี้ผมมีโค้ดแถวบนสุดใช่ไหมครับ ผมก็ขออนุญาตลบทิ้งนะครับทำการคลิกขวาแล้วก็ remove นะครับ แล้วก็เหลืออีกแถวหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำเอาไว้ในตอนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ทำการลบอันนี้ทิ้งไปด้วยนะครับ จะได้เป็นการมั่นใจว่าในโค้ด ladder ของเรานะครับ มีแค่บรรทัดเดียวที่เกี่ยวข้องกับการออก output นะครับ การเขียนแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเงื่อนไขอะไรกันแน่นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ output ที่เราสนใจนะครับ หากเรากระจาย วาย ศูนย์ ไว้หลายที่นะครับ การที่เราจะต้องมาไล่หาว่าอะไรทำให้ วาย ศูนย์ ติดเนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่มความซับซ้อนนะครับ เพิ่มความยุ่งเหยิง เราก็ควรจะคุมเอาไว้ให้อยู่ที่บรรทัดเดียวแบบนี้นะครับอ่ะจากนั้นนะครับเราก็ต้องใช้ว่าเมื่อ timer ที ศูนย์ มันทำงานให้ปิด วาย ศูนย์ นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะเขียนว่า แอล ดี ที ศูนย์ ซึ่งคือคอยที่สอดคล้องกับตัว timer value ที บี ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการ reset วาย ศูนย์ เค หนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเราใช้กับ วาย ศูนย์ เรามาลองเอาสาย ยู เอส บี ซี นะครับ ดาวน์โหลดสิ่งนี้ไปที่ตัว PLC เลยนะครับ หรือหากใคร simulate อยู่ก็สามารถทำแบบ simulation ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ผมจะดาวน์โหลดของจริงนะครับจากนั้นผมก็ทำการ monitor นะครับ แล้วก็ลองทำการกระตุ้นตัว เอ็ม แปดสิบสาม ให้เป็น on ดูนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ปุ๊บตัว วาย ศูนย์ ติดแล้วนะครับ เป็นเวลา สี่จุดห้า วินาที แล้วก็ดับลงนะครับ จนกว่าตัว เอ็ม แปดสิบสาม เนี่ยจะทำการถูกสั่งให้ตัด แล้วก็เริ่มใหม่ ถึงจะเริ่มทำการติดไฟเป็นเวลา สี่จุดห้า วินาทีอย่างที่กำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของการใช้ timer นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับหากดูสไลด์นี้นะครับ ความละเอียดของ timer เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ หากใครอยากจะ control นะครับ ด้วยความละเอียดที่ละเอียดกว่านั้นอีกเนี่ยนะครับ มันก็มี resolution แบบ สิบ millisecond นะครับ แล้วก็แบบ หนึ่ง millisecond ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่าตัว timer value เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ หากอยากใช้ สิบ millisecond นะครับ ก็ต้องใช้ตั้งแต่ ที สองร้อย เป็นต้นไปนะครับ ถ้ากลับมาที่โค้ดนะครับ สมมุติว่าแทนที่ให้ตัวหลอดไฟเนี่ยติด สี่จุดห้า วินาที สมมุติว่าอยากได้เป็น สี่จุดสองสอง วินาทีนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันเลยนะครับ เราสามารถ copy code ตรงนี้นะครับทำการครอบกด Ctrl C แล้วก็กดที่แถวข้างล่างกด Ctrl V นะครับ จะเป็นการ copy code แล้วเราก็มาเปลี่ยน address ครับ จาก เอ็ม แปดสิบสาม เราอาจจะเป็นตัว เอ็ม แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ timer value ตรงนี้แทนที่เป็น ที วี ศูนย์ สมมติเราต้องการใช้ตัว สี่จุดสองสอง วินาที ตรงนี้ก็คือเป็น เค สี่สองสอง นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เค เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ millisecond นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ทำการกดโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็น วาย ศูนย์ ที่ซ้ำกันเนี่ย ผมจะทำแบบนี้แทนนะครับ แทนที่จะเขียน วาย ศูนย์ แยกกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะคอยตัวช่วยมาใช้งานนะครับตรงที่เป็น set วาย ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นการเซตตัว เอ็ม เก้าสิบ แทนนะครับ แล้วก็เช่นกันครับ กับตัว วาย ศูนย์ ข้างล่างเนี่ย ผมจะเป็นเซตตัว เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แทนนะครับ แล้วนะครับ ผมก็ต้องมาเขียนตัว แอล ดี เอ็ม เก้าสิบ ที่ขนานกับ แอล ดี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับ ถึงค่อยไปเอา วาย ศูนย์ แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รวบรวม logic ที่เกี่ยวกับ วาย ศูนย์ เนี่ยไว้ที่เดียวกันได้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ การ reset ผมก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับทำการเปลี่ยนจาก วาย ศูนย์ ข้างบนนี้จาก วาย ศูนย์ เป็น เอ็ม เก้าสิบ แล้วข้างล่างนี้จาก วาย ศูนย์ เป็น เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับอ่ะแล้วก็ ที ศูนย์ ตรงนี้ต้องเป็น ที สองร้อย นะครับอ่ะลองเช็คโค้ดให้ดีนะครับ ที่ผมไฮไลท์ตรงนี้เป็นโค้ดในส่วนของ timer value ที่ใช้ตัว resolution ร้อย millisec สี่จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับตัว timer value สี่จุดสองสอง วินาที timer value ที่ สองร้อย นะครับ แล้วผมก็แค่ทำการย้าย logic เกี่ยวกับคุม วาย ศูนย์ เอาไว้ที่วงจรเดียวกันใน ladder code นะครับอ่าแล้วผมก็ทำการดาวน์โหลดเข้าไปในตัว PLC ตรงนี้นะครับ ลอง monitor ดูนะครับ แล้วผมจะลองทำการ test ตัว timer ที่ สอง ของผมนะครับ ที่เป็นแบบ สิบ millisecond นะครับ ตึ๊บอ่าลอง on ดูเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะติดแล้วตัว ที วี สองร้อยเนี่ยวิ่งเร็วมากนะครับ จนกว่าจะถึง สี่จุดสองสอง วินะครับ ถึงจะทำการตัดตัว วาย ศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับตัว timer อันแรกของเราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ on เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบ ร้อย millisecond นะครับที่ สี่จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับหากท่านดูถึงจุดนี้นะครับ ก็แปลว่าเรื่องพื้นฐานของ PLC เนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยเราจะเอาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมารวมกันมาพูดถึงเรื่อง sequence control นะครับ การทำงานตามขั้นตอนนะครับ มันมี pattern การเขียนโค้ดยังไง เราควรจะรู้อะไรบ้าง ไว้เราเจอกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ